ครับกราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภานะครับท่านสมาชิกวุฒิสภา ตามที่ท่าน ท่านเจตเนี่ยได้สอบถามนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ บทบาทหน้าที่ในความร่วมมือขององค์กรกับต่างประเทศนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ที่ผ่านมานะครับเราได้มีการศึกษาแล้วก็ได้ แลกเปลี่ยนแนวความคิดหลายเรื่องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการตรวจ แล้วเกิดผลสัมฤทธิ์เนี่ยมันก็สอดคล้องกับ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับในปีหกสิบเอ็ดแต่สิ่งสำคัญก็คือว่า ในตัวพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยปีหกสิบเอ็ดเนี่ยผลสัมฤทธิ์เนี่ยเขาให้ดำเนินการเมื่อสิ้นสุดโครงการ แต่หลายประเทศเนี่ยเขาดำเนินการในระหว่าง ระหว่างทางก็คือว่าถ้าเกิดใช้งบประมาณเยอะเขาสามารถที่จะตรวจสอบได้โดยเห็นว่า เงินที่ใช้ไปจะไม่เป็นไปตามแผนก็สามารถที่จะแนะนำแล้วก็ เสนอแนะให้หน่วยงานเนี่ยปรับแก้ไขต่างๆอันนี้ก็เป็นส่วนที่ ของเราเนี่ยเป็นข้อกฎหมายที่กำหนดไว้ก็อันนี้ก็เป็นปัญหาอันหนึ่งซึ่งเราก็ศึกษาไว้อยู่นะครับในส่วนของการ ตรวจสอบ แล้วเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นอันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต่างประเทศเขาใช้กันอยู่ทั่วประเทศนะครับและหลังจากที่โควิดเรื่องอุบัติใหม่ในการตรวจสอบเรื่องการใช้เงินค่าวัคซีนต่างๆทุกประเทศก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับว่าจะตรวจสอบอย่างไรนะครับและการตรวจสอบของสตงทุกประเทศก็เป็นการตรวจสอบทางไกลนะครับระยะไกลที่เรียกว่า remote audit นะครับก็คือว่า ไม่สามารถที่ไปตรวจที่หน่วยได้เราก็ใช้ในการที่จะ ทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ตามตามขอข้อมูลก็ตามอะไรก็ตามเพื่อให้เกิดความรวดเร็วแล้วก็ทันเวลานะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนที่ประกอบในการมาใช้ในการทำงานของสตงนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผม เรียนให้ทราบแต่ว่าท่านจะเอารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมผมให้ ทางสำนักงานเนี่ยได้ไปทำข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้กระชับยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของท่านผู้ว่าในการตรวจสอบมีไหมไม่มีนะครับ ก็คงคงมีเท่านี้นะครับท่านขอบคุณท่านมากครับในข้อมูลที่ที่ท่านให้แนวคิดไว้ครับ